ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับกับผมตั้มนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเซฟรหัสของเรานะครับ ก็คือถ้าเราเปลี่ยน เปลี่ยนโทรศัพท์ โหลดลบเกมใหม่รหัส ไม่ใช่ละเซฟไม่ใช่เซฟรหัสดิเซฟการตั้งค่านะครับ อันนี้คือผม ลบลบโหลดใหม่นะครับ นี่นะ ก็คือการตั้งค่าแบบดั้งเดิมเลยนะทุกคน วิธีทำก็คือนะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผม ก็จะเห็นตรงเออ เออผมวงไว้ให้นะครับ ถ้าใครถ้าใครจะแบบ นะอย่าง สมมุติว่า ผมนี่ครับ ถ้าเราตั้งรหัส ตั้งไม่ใช่ตั้งรหัสดิตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยครับเราจะอยากบันทึกนะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ กดคำว่าอัปโหลดนะครับผม แต่ถ้าใครเคยกดอัปโหลดไปแล้ว แล้ว สมมุติว่าเรากดอัปโหลดไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วสมแล้วเราแบบ โหลดลบเกมใหม่หรือเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ ให้เรากดตรงดาวน์โหลดเลยนะครับ กดตกลงไป แค่นี้ครับ การตั้งค่าอันเดิมของเราก็กลับมาแล้ว เห็นไหมทุกคน นี่นะ การตั้งค่าอันเดิมก็กลับมาแล้วนะครับ คือง่ายมากๆเลยนะครับ นี่เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลา ตั้งคงตั้งค่าใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย